สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ด ขวดน้ำนะครับผม นี่ นี่ เบ็ดขวดน้ำครับโอ้ตัวนี้ฟ้าไปใส่ เบ็ดขวดน้ำ กับเหยื่อบักหอยนะครับใส่เหยื่อบักหอยหอยเชอรี่ ไต่มาพอแล้วผมก็หั่น มาใส่ ประมาณ สามสิบหลัง นี่ครับผม น้องนี่ลองเบิ่งว่าสิเป็นยังไงเนาะ จัดเอาหอยมาใส่ลองเบิ่งมันสิเป็นได้ไรเบ็ด ขวดน้ำกับเหยื่อบักหอยนะครับผม เบิ่งกันครับ หน้าแรงอากาศร้อนๆจังซี่ <laughs> ปลาสิตีเบ็ดดีป่ะไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ เบ็ดขวดน้ำ ปลาสีบ่ จัดนี่ลังหนึ่งเลย หอยก็หั่นมาพี่น้อง มีปลากินบ่อ ใส่วิธีการ โยนลงไป ถิ่มไปแบบนี้แหละ <laughs> ฟ้าไปใส่บุญ ฟ้าเหียฟ้าเหีย ใส่ง่ายแต่ว่าแค่กูยากอยู่เนาะ บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่งานโดน เบ็ดเข้าขี้เมียง เบ็ดเข้าขี้เมียงเลย เอามันหมาน โยนลงไปเลย ปึ๊บ ไป น้องป่าผือ หอยคนสวนกันไหลเด้อพี่น้องเห็นเลย หนึ่งสองสามบุ่ม ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวใส่ไปเรื่อย เดี๋ยวเราจงถามมาลุ้นกันว่าสิหมานบ่ เดี๋ยวบอกหอยเขา ลองเบิ่ง โอ้ย ตกลงน้ำ ตกลงน้ำซ้ำยังหายากเนี่ย ตกลงน้ำซ้ำเลย สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม ไปพี่น้องไปลุ่นเบ็ดกัน เหยื่อบักหอยเฮาว่าสิเป็นจังไดเนาะครับผม ลุยกันครับ โอ้ เบ็ดหลังนี่ มันยังคือลากมาไกลแท้พี่น้อง มีแนวลากนะครับ โอ้โห โดนแล้วครับผม ขอนะครับ ตัวใหญ่ครับ สวยนะครับ คอหลอดครับพี่น้อง หลุนปนครับ เก็บก่อนครับ โอ้ หลังนี้ดึง หลังนี้ดึงแต่ว่าบ่มีโตครับ คอหลอดหลายครับ หลังนี้ก็ หลังนี้ก็ดึงนะครับพี่น้อง สายตึง ใส่ละมีโตบ่ โอ้ นี่ครับพี่น้อง คอรุ่นรุ่นนี้หลายพี่น้อง นี่ <laughs> ทำงานแล้วครับเหยื่อหอยเรา แต้มที่สองครับ <laughs> รุ่นเดียวกัน เก็บครับ สายหย่อนครับไม่ถูกครับ โอ้โห นี่ก็บ่ถือครับ เหยื่อยังคือเก่าครับ นั่นก็บ่ถือครับ สายยังหย่อนๆอยู่ ส่วนใหญ่เหยื่อจะยั่งนะครับ <laughs> ทางไหนบ่กินเหยื่อยั่งหอยบ่ค่อยหลอนปานใด หลังนี้ดินนะครับพี่น้อง หลังนี้มีปัญหานะครับ มีปัญหาคือมันดิ้นนะครับ โอ้โห ใช่ละ โอ้นี่ครับผมตัวปลาพี่น้อง รุ่นว่ามันรุ่นเดียวกัน รุ่นนี้ครับผมหลาย เก็บครับ แล้วนี่ขวดคือซุปลงแนวนี่พี่น้อง ขวดไม่ดึงเด้ โอ้แต่ว่า ป่าบอยู่นะครับผม ขวดไม่ดึงอยู่ แต่ว่าปลาไม่อยู่ เสียงปลาดินเสียเลยพี่น้อง ใส่ไว้นี่พี่น้อง ขวดผมไปใส่เนาะ โอเค ขวดอยู่พี่ ขวดอยู่พี่นี่ปลาบ่ล่ะ โอ้มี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 พี่น้อง มีครับมี มีมีมี มีปลาครับมีปลา โอ้ นี่ครับผมใส่สวยอยู่ครับผม นี่รุ่นว่ารุ่นนี่หลายนะครับพี่น้อง รุ่นเดียวกันเลย รุ่นเดียวกันเลย กินเลิกอยู่ครับผมเหยื่อหมกหอยเฮา แต้มสวยอีกแล้วครับ น้องเบิ้งหลัง ขวดผมอยู่แนวนี้เลยพี่น้องเบิ้งนะครับ ขวดอยู่แบบนี้เลย ตัวบ่ล่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหยังไง ยังไงยังไง โอ้โห ใหญ่ครับผมใหญ่ครับผม ใหญ่ครับ ตัวนี้ ทิดเบิ้มครับ เบิ้มทิดเบิ้ม ต่อครับ นั่งนี่ก็หมดถือครับ แถวเป็นเปลี่ยนนี่หมดถือพี่น้องเงียบกริบเลย กริบเลย โอ้ถือถือพี่น้องโอ้นี่นี่นี่ โอ้ยว่ามันหมดถือถือครับผม มาแล้วครับ ส่วนใหญ่จะ ปลาข้อ รุ่นนี่หลายครับพี่น้อง ตัวใหญ่ก็ บ่ค่อยหลายครับปีนี้ ลิ้นมันดิ่นแห้งแท้ ตัวน้อยๆลิ้นแดงจังเลย ครับผม ตัวปลา โอ้ย น้ำเขากระสอบพี่น้อง นี่บ่ถึก หลังนี้มิดติ่งด้วยครับพี่น้อง ออกนาน โอ้โห ป่าไหม ว่าเป็นรุ่นเดียวนะพี่น้อง ตรงงามอยู่ ป่ามันเป็นรุ่นเดียว เบ็ดใกล้จะเบิดแล้วครับ ยังดิ้น ดิ้นอยู่หลังไหนและ หลังนี้ หลังนี้บ่แม่นครับ ปลาดึงอยู่ครับแต่ไม่มีตัว ครับพี่น้อง กูเบ็ดแล้วแล้วนะครับ โอ้ย กล่องโทรศัพท์ผมตกน้ำครับมึง <laughs> ตกน้ำครับโอ้ย ตั้งไว้แล้วล่มลงใส่น้ำ หันมาเอา โทรศัพท์หาย เปียกเบิดครับทีนั้นยังใส่งานได้อยู่ <laughs> นี่ครับผมเป็นผลงานเฮานะครับผม ได้ปลา เจ็ดตัว แม่นบ่หนึ่งสองสี่หกเจ็ดตัวครับผมสวยๆครับ จัดไปพี่น้อง เหยื่อบักหอยเฮา มาจัดใส่เบ็ดให้พี่น้องเบิ่งหาเหยื่อได้แล้วก็เอามาจัดให้พี่น้องเบิ่งได้การอยู่ครับผม ไม้นี่ถือว่า บ่ผิดหวังนะครับผมมายามใดก็ได้แต้มได้โตอยู่ครับผม ไม้ก็แตกหลายเติบแล้วครับ <laughs> เจ้าหาอยู่หากินหลาย ก็ สักซุ่มเนี่ยหาหนุนหานี่เนี่ย สอนเนี่ยวานแหเนี่ย โอ้ กะกลางม่องเนี่ยสิ ดีนะเฮายังถือว่า ป่ามัน บ่อึดหม่องอยู่นะครับผือมันยังอันนี้อยู่ ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ